จากจุดนี้มีชาวบ้านแจ้งเรานะครับว่ามีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งครับไปรวมตัวกันอยู่ที่วัดสแก เพราะว่าที่นั่นเนี่ยสูงจากระดับน้ำชาวบ้านจำนวนมากอพยพไปอยู่ที่นั่น แล้วก็บอกมีอยู่หลายครอบครัวด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็มุ่งหน้าไปที่วัดสแกระหว่างทางก็อย่างนี้ครับสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับต้อง บุกป่าเข้าไปพอสมควรทีเดียวละครับ แต่ก็ไม่ย่อท้อนะครับ เพราะว่าชาวบ้านรออยู่แล้วก็ยังต้องการอาหารเข้าไปด้วยนะครับเป็นจุดที่เข้าไปถึงยากพอสมควรเท่าที่ดูสภาพนะครับแล้วคนก็เข้าไปในบริเวณนี้หรือจุดนี้ค่อนข้างน้อยด้วยสำหรับหน่วยงานต่างๆเนี่ยครับสภาพวัดสแกนี่พระเจ้าต้อง ขนของหนีน้ำกันนะฮะแม้ว่าจะท่วมมา8 วันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัดสแกนะครับ ในตำบลธนูอำเภออุทัยบริเวณนี้เขาเรียกคลองข้าวเม่านะครับ ปีนี้ระดับน้ำเขาบอกว่าสูงที่สุดเท่าที่บางคนบอกว่าเกิดมาอายุ 70-80 เพิ่งจะได้เห็นว่าน้ำสูงที่สุดมากกว่าปี 2538 ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ก็ลำบากพอเห็นพวกเราก็ดีใจแล้วครับว่า มีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับของได้มาถึงแล้ว ซึ่งก็คงมีเข้ามาอยู่บ้างแหละครับจริงๆแล้วแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มากเหมือนพื้นที่อื่นครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ล่องเรือมาตามคลองข้าวเม่านะครับแล้วก็มาที่วัดสแกเพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่มีชาวบ้านมารวมตัวกันอยู่มากทีเดียวเพราะว่าหนีจากบ้านที่ ถูกน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคุยกับหัวหน้า กลุ่มชาวบ้านที่นี่นิดนึงครับตอนนี้มีชาวบ้านมาอยู่ตรงนี้สักเท่าไหร่ละฮะ
ประมาณ35ครอบครัวครับประมาณ150ท่านนะอยู่ที่นี่
150 คนนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ชาวข้าวเม่าอยู่ทั่วๆไปทั้งตำบล14หมู่บ้านครับ ประมาณ 4,000 คน
ครับ
นะ
ครับ
นี่หมู่นอกๆก็มีเขาเพิ่งไปแจกมั่งก็มี นะครับ
ตอนนี้ความช่วยเหลือเข้ามาทั่วถึงดีไหมฮะตอนนี้
ก็มาเรื่อยๆครับผม
มาเรื่อยๆ
นะ
ครับสิ่งที่ยังต้องการอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างเป็นพิเศษครับ
ก็น้ำพวกน้ำอาหารพวกเนี้ยฮะ
ครับครับพี่ท็อปว่าไงฮะได้ฟังความเดือดร้อนชาวบ้านตรงนี้
แต่
ก็ถือว่าตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์รวมที่อยู่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้
ฮะ
ครอบครัวละ1ชุดไป แล้วก็จะมีข้าวกล่องนะครับ ที่เราเตรียมมาก็มอบให้ไปเลย
ครับ
เราก็จะมีพวกขนมให้กับเด็กๆไปด้วย
อืม ครับ
แต่จุดนี้ประมาณ150คนได้ไหมฮะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยว150คนนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ผมก็เอาเงินสดมาน้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะแจก ให้คนละ100 บาทแล้วกันนะครับ
แล้วแต่ท่านครับผม
150 คนเดี๋ยวผมแจกให้ไปเลย
แล้วองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวเม่าก็ตั้งโรงครัว ตั้งโรงทานให้
อ๋อ
หุงหาอาหารกันแล้วก็ ซื้ออาหารสดมั่งแล้วก็มาบริจาคมั่ง
ครับผมครับภาครัฐนะฮะภาครัฐโดยตรงเลยมีไหมก็คืออบตใช่ไหม
ครับ ก็ส่วนมากอบตครับก็ออกไปเอาที่ศาลากลางไปติดต่อที่ศาลากลางแต่ตอนนี้ศูนย์ของอำเภออุทัยตั้งอยู่ที่เทคนิคยานยนต์นะครับ
ฮะ อ๋อ ครับ อ๋อครับครับครับก็เรียกว่าตอนนี้
ครับ แต่ก็ ครับ
ความช่วยเหลือก็ทยอยมาละใช่ไหมหลังจากที่น้ำมันเข้ามาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม ครับผมครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวรับมอบของจากมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ
ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ครับก็เป็นข้าวของที่เรานำไปมอบให้นะครับยังมีอีกวัดหนึ่งเราก็ได้ข่าวมาด้วยนะครับอยู่ไม่ไกลกันอันนั้นเป็นวัดที่เข้าถึงยากจริงๆด้วยในแง่ของการนำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบนะฮะชื่อวัดขุนทิพย์หรือสักครู่หนึ่งเมื่อเราเสร็จภารกิจที่วัดสแกแล้วจะไปกันที่นั่น
ครับหลังจากที่เราล่องเรือมาตามคลองข้าวเม่านะครับก็จากวัดสแกไม่ไกลนักนะครับตลอดระยะทางก็มีชาวบ้านเนี่ยมาร้องขอข้าวสารอาหารแห้งอยู่ตลอดทางครับนี่เรามาถึงที่วัดขุนทิพย์ครับซึ่งก็อยู่ในเขตตำบลธนูบนริมคลองข้าวเม่าเช่นเดียวกันนะครับชาวบ้านในบริเวณนี้ก็ต้องมาอาศัยเนี่ยครับศาลาการเปรียญในการที่จะหลบจากปัญหาน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวเราจะนำเอาข้าวของขึ้นไปแจกเห็นบอกว่ามีอยู่ทั้งหมดประมาณ50ครอบครัวครับ
ครับก็ชาวบ้านนะฮะก็ต่างพายเรือมาครับมารับของแจกบ้างก็มีนะครับ
ครับกลับมาที่กองอำนวยการของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เท่านั้นนะครับแต่โอ้โหอีกหลายๆท่านเลยนะครับนักแสดงดาราที่วันนี้มาทุ่มเทนะฮะแรงกายแรงใจเพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะครับมีคุณใหญ่นะฮะ
คุณใหญ่ฝันเด่น
ครับ ครับผม <laughs> นะฮะคุณไทยครับเอกพันธ์มาลือ
ครับนี่ครับ อยู่นี่
อ้าวงง
แล้วก็น้องปิ๊บรวิชญ์เทิดพงศ์
ครับผมมุกครับมุกเอาเป็นว่าประทับใจอย่างไรบ้างกับการปฏิบัติหน้าที่มาอาจจะยาวนานต่อเนื่องมาตั้งแต่
ครับ ขอพูดก่อนเลย
ครับ
วันนี้ผมประทับใจมากผมไปจระเข้มา พอจับจระเข้ได้แล้วเราก็ให้ พวกอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ย ฝรั่งนะครับมารับเอาสัตว์ไปเอาไปแบบว่าเอาไปเลี้ยงต่อหรือว่าไปดูแลเขาต่อแต่ด้านเอาจระเข้ผมเนี่ยไป
ครับ ครับ
ไปออกข่าวว่าโชว์ว่าเขาจับได้มัน
ที่เอาไปออกช่องหนึ่งนั่นใช่ไหมฮะ
เอาไปออกช่องแรกเลยนั่นแหละ
อ๋อนี่จระเข้คุณจับเมื่อ
ผมจับเมื่อตอนบ่ายเนี่ยโอ้โหนั่งเรือไป2 ชั่วโมงครึ่ง
ฮะผมก็เลยบอกคนดูว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยมาถึงกองอำนวยการแล้วจะมาดูจระเข้ที่จับ
ใช่
จะให้สาธิตว่าจับยังไงโดนฉกจระเข้ไป
ฝรั่งเอาไปแล้ว ฝรั่ง เอาไปแล้วแล้วที่สำคัญผมไปเจออีก จระเข้อีก6 หัว มีแต่ศีรษะจระเข้เขาแขวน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 ไว้ชาวบ้านเขาจับได้
แล้วก็ฆ่า
แล้วเขามาหัวฆ่าไงฆ่าฆ่าฆ่าแล้วเนื้อเขาเอาไปกิน
ฮะ
กินจนแบบว่าไม่รู้จะกินยังไงแล้วเขาก็หนังเอาไปขายเอาไปลอยตามน้ำไปแล้วตัวเนี้ยมันหลุดได้มันหลุดมาก็เหลืออีก7
ครับ
ตัวตัวนี้ก็ต้องโดนฆ่าแต่ตัวเนี้ยโชคดีว่ามันหลุดไปได้ก็ไปตามล่าจับกันมา
ครับ จริงๆผมเข้าไปในบริเวณคลองลึกๆเข้าไปเนี่ย
ครับ
เรื่องนี้ชาวบ้านบอกเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาหวาดระแวงมันคงหลุดมาเยอะ
กลางค่ำ แล้วกลางคืนเนี่ยนะจระเข้ชอบออกกลางวันเนี่ยเขาจะไม่ออกแล้วเขาจะกบดานอยู่
ครับ
พอกลางคืนพอโผเพปุ๊บเอาแล้วตาเริ่ม
เหมือนพวกเราก็จะจระเข้
ไม่ใช่
ครับ คุณใหญ่ประทับใจอะไรบ้าง <laughs> นิดนึงนะครับ
ผมประทับใจมากสุดก็ตอนที่ไปช่วย
พูดดี
ตรงนี้ก็จบไปเลยใช่ไหม
ไปช่วยที่โรงพยาบาลอยุธยาครับ
ครับผม
ย้าย
วันนี้ดิเอาวันนี้ดิวันนี้
วันนี้ก็ไม่ได้เอาวัน
เอาวันนี้เหรอครับ
เอาไม่เป็นไรเอาตามสบาย
ในความประทับใจเพราะว่าแบบว่าได้ช่วยเหลือเต็มที่แล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่กลาหลมากสุดน้ำหลากมากสุดแล้วก็ย้ายกันตั้งแต่เช้าจนถึง3 ทุ่มนะครับก็มีทั้งเคสป่วยหนักป่วยธรรมดากับคนแก่เยอะแยะมากมาย
ขึ้นฮอเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็วันนี้ที่ประทับใจนะครับก็ทุกวันมีความประทับใจ
ประทับใจฝรั่งไหมประทับใจฝรั่ง
ไม่ประทับใจฝรั่ง ประทับใจที่ว่าคนเนี่ยได้มาช่วยเหลือแล้วก็ร่วมกันน่ะ เอามาบริจาค
ครับ
แล้วก็เห็นเลยถึงความช่วยเหลือของกู้ภัยด้วยกันนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยเข้ามาเยอะมากเนี่ยความภูมิใจของผมว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆคนไทยมีพื้นฐานที่รักกัน
ครับผมอ้าวคุณท็อปล่ะครับ
วันนี้ผมประทับใจก็คือมีคุณป้าคนหนึ่งซึ่ง เขาเรียกจงนุ่งจงอะไรนะ
กระโจมอก
กระโจมอกมาวิ่งมาคือหอบมาเพื่อจะมาเรียกขอเอาของยังชีพ
ครับ
แล้วน้ำตาเหมือนกับน้ำตาจะไหลว่าเขาเนี่ยบ้านเช่าแล้วไม่ได้ของแจก ขอเขาหน่อยเถอะเขาไม่มีโอ้โหตอนนี้เราประทับใจมากเราบอกว่า
คือไม่มีบ้าน
ไปยืนร้องไห้ขอเสื้อชูชีพให้กับลูกลูกว่ายน้ำไม่เป็นไปยืนร้องไห้เป็นชั่วโมงเขาก็ไม่ให้
พี่ก็เลยออกเรือหนีไปเลย
วันนี้ก็เลย
พอได้ฟังปุ๊บก็กลับเลย
เสื้อ ของมูลที่ร่วมกตัญญูหนึ่งตัวให้คุณยายก็ไปคุณป้าก็ไป
ตัวเดียวมาโถเอ้ยนึกว่าให้คุณยายด้วยแค่ตัวเดียว
ลูกเขาให้ลูกเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ลูกคุณยาย
คุณยายว่ายน้ำเป็น
ครับ
ก็เลยโอ้โหเขาน้ำตาไหลแบบเขาขอบใจมากกันตรงนี้ประทับใจมาก
นี่คือวันนี้ประทับใจนะ
อันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเห็นอยู่นะฮะน้องปิ๊บครับ
ก็ประทับใจ
วันเกิดภรรยาด้วย
ประทับใจทุกอย่างครับก็ได้มาช่วยคนตอนแรกผมดูในทีวีแล้วก็ไปกด ATM นะฮะทุกวันที่นู่นที่นี่มีหลายที่ให้บริจาคทนไม่ได้เอ้ย คุณ ที่สนิทกัน
อย่างเดียวไม่ได้นะ
มาไม่ได้แล้วพี่ไทยสนิทกันลองโทรไปที่พี่ไทยอยู่ไหนบอกปิ๊บน้องปิ๊บออกทุกวันเลยผมเลยก็กระโดดขึ้นรถพี่ไทยวันรุ่งขึ้นมาด้วยเลยฮะมาก็เลยประทับใจมากได้มาสัมผัส
ตอนรู้สึกว่าลูกกับเมียจะขอหย่าแล้ว
ทำไมนะ
ไม่ดูแล
มาทุกวัน
ได้มาสัมผัสจริงๆว่าเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับแล้วผมพอผมได้ทำแล้วเนี่ยผมรู้สึกภูมิใจมากเลยแล้วก็ได้เข้าไปลึกบางทีลำบากบางทีต้องทนพี่ไทยเรือหลงอยู่3 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ <laughs> ตอน4 ทุ่ม
จริงๆใกล้ๆอะครับ10 นาทีก็ถึงเลยครับขับวน
กลางคืนพี่
ขับวน
คือมันโอ้โหมันดึกมากเลยแล้วหลงอยู่3 ชั่วโมงอะผมอะ
พวกเราก็ พอสมควรนะฮะแล้วก็ทีมงานร่วมกตัญญูนี่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นทีมงานที่ปิดทองหลังพระจริงๆนะครับ ไม่ค่อยได้มีใครรู้หรอกครับน้องๆเนี่ยทำแบบเต็มที่จริงๆบางทีกลับบ้านมีวันหนึ่งผมกลับบ้านตี 4ครับถึงบ้านตี 4ก็เต็มที่ครับก็ยังไงก็ ยังส่งควรจะส่งกำลังใจมาช่วยแล้วก็แรงเงินแรงทุกอย่างครับส่งมาช่วยเพราะว่าชาวบ้านยังเดือดร้อนต่อเนื่องกันอีกมากเลยนะครับ
และยาวนานด้วย
และยาวนานด้วยนะครับ
ครับผมครับเอาละครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะที่ผมได้มีโอกาสลงมาร่วมทำงานกับมูลนิธิร่วมกตัญญูแม้จะเป็นช่วงเวลาเพียงสั้นๆแต่เห็นถึงความตั้งอกตั้งใจจริงของเขาในการที่จะทำตรงนี้เพื่อผู้ประสบนะครับคุณผู้ชมเองก็อาจจะมีส่วนร่วมได้อาจจะไม่ใช่มิติที่ลงมาร่วมลุยอะไรได้ถึงขนาดนี้นะฮะ